มาดู มาดู อ้าว นี่ มาร่วมกันบวช การบวชจูงคนผู้วายชนม์นะครับ ตอนนี้จากฆราวาสก็จะกลายเป็นเณรชั่วคราวนะครับ เพิ่นก็ใส่ผ้าลงผ้าเหลืองแล้วก็จะทำการรับศีลรับพรนะ บวชเป็นพระเป็นเณร เพื่อที่จะร่วมจูงงานในงานนะครับ หลังจากนั้นแล้วเขาก็จะเสร็จพิธีแล้วเขาก็จะมาสึกเลยนะ ก็ประมาณว่าบวชจูงหน้าไฟเนาะ ตอนนี้เขายังไม่ได้รับศีลนะครับ ก็ยังแต่งตัวกันอยู่ แต่งตัว เพราะว่าบางคนไม่เคยสวมจีวรเนาะ ต้องให้พระนะที่เพิ่นเคย หรือว่าคนที่เขาเคยบวชนะครับ มาช่วยห่มจีวรให้ จะได้ห่มถูกวิธีนะ ถึงจะเป็นการบวชจูงหน้าไฟ แต่เวลารับศีลรับพรแล้ว ก็จะกลายเป็นพระนะครับ ก็จะมีศักดิ์เป็นพระนะ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องทำให้มันถูกต้อง ทำให้มันดีๆ เนาะ ยิ่งวงการพระสงฆ์บ้านเฮาทุกวันนี้มันก็นะครับ อย่างที่ทราบกันในข่าวในคราวนะ เราต้องช่วยกันทะนุบำรุงนะครับ ศาสนาให้คงอยู่กับลูกกับหลานตลอดไป เอ้า คืออยู่ท่าน คืออยู่ เดี๋ยวถ้าได้เป็นพระแล้ว สิอันนั้นอยู่ดอกบัดนี้ คืออยู่ คืออยู่ตอนนี้
พระเอกละครก่อนนะพ่อ
เออ
โอ้ย ทางหลังนี่แม่ โอ้ เจ้าก็บ่ดึงลงทางหลัง
ตอนนี้ยังแต่งตัวกันอยู่บ่แล้วนะครับ ตอนนี้ นี่ฮะ เป็นบรรยากาศนะครับ การห่มพระ แล้วเดี๋ยวเพิ่นก็จะรับศีลรับพรนะครับ เป็นพิธีกรรมนะครับ บวชจูงหน้าไฟเนาะ เป็นการไว้อาลัยแด่ผู้วายชนม์นะครับ เป็นครั้งสุดท้ายลูกหลานก็จะมาโกนหัวหรือว่าบวชนะ จูงนะครับ คนที่สูญเสีย หรือว่าผู้วายชนม์เนี่ย ขึ้นสู่สรวงสวรรค์นะครับ ก็คือประมาณว่านำทางให้เขาได้เกาะชายผ้าเหลืองนะ ไปสู่สรวงสวรรค์เนาะ นะ ก็เป็นสิ่งสุดท้ายที่ลูกหลานจะสามารถทำให้ได้เนาะนะ ผู้หญิงก็จะเป็นห่มชีนะ เป็นชีห่มขาวนะ แต่เมื่อกี้ผมเขาบวชเสร็จแล้วผมไม่ได้ถ่ายไปนะครับ ตอนนี้ก็คือถ่ายแต่เณรเนาะ เดี๋ยวไปอัปเดตข้างนอกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่งตัวเสร็จแล้ว ตอนนี้เพิ่นก็กำลังบวชนะครับ บวชเป็นเณรเป็นพระ 1 วันนะครับ นี่ครับ ตอนนี้พระเณรสวดแล้วก็มาเข้าพิธีแล้วนะครับ